ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ พ่อกับประวัติศิวดลคนเก่าคนโกคนตะหักตะออแต่เหมือนเดิมนะครับขณะนี้ท่านผู้ชมทุกท่าน อยู่ในช่องวัฒน์ ศิวดล ลําเพลิน OFFiCIAL นะครับ คลิปนี้บ่มีอย่างหลายพี่น้อง คลิปนี้จะไปตลาดจะพาพี่น้อง ไปซื้อบักทุเรียนนะครับ อยากกินทุเรียนอย่างแห้งบ่แม่นหยังดอกพี่น้องคือว่า แม่กระจม หลานกระจม พากันอยากกินทุเรียนเบิดบ้าน โดยเฉพาะศิวดลเอง หิว <laughs> นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลือกทุเรียนเอาแบบว่า เขาเอิ่นหยังล่ะ พูใหญ่ๆหวานๆแซ่บๆเนาะ ความอยากกิน อยากกินต้องได้กิน เฮ้ๆพี่น้อง งั้นไปเจอกันที่ตลาดเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องนะครับ ขับรถก่อน ขับไปนำคุยไปนำตอนนี้ฝนกะฟ้าครึมๆ ฝนอาจจะตกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเลือก ไปเลือกแล้วก็มาแอบเสื้อผ้าไว้ในตู้กันนะนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดเลย เดี๋ยวเราไปเลือกทุเรียนแบบฉ่ำๆด้วยใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เออพี่น้องครับ ลืมบอกว่าเทคนิคการเลือกทุเรียน บางคนอ่าเพิ่นเอิ้นหยังล่ะบ่ฮู้ว่าเฮาสิเลือกจั่งใดนะครับ เลือกที่พูใหญ่ๆ เดี๋ยวศิวดลสิพาบอกเคล็ดลับ มันมีเคล็ดลับอยู่นิดเดียวนะครับ เป็นพูใหญ่ๆ แล้วก็บ่บ่เลือกหน่วยที่อันแบบพูกลมๆลองอันเขาเอิ้นหยังทีละน้อยนะครับ ฉะนั้นหนึ่ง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 ยาวๆเนี่ยมันสิมีมีหน่วยถ้าเป็นป้อมน้อยๆเนี่ยคือสิมีในหนึ่งนะครับ ถ้าอันลีบๆนะคือสิบ่มีในเลยนะครับ ต้องเลือกที่พูยาวๆสิได้อยู่พูหนึ่งก็สิได้ประมาณสองถึงสามในนะครับ เดี๋ยวพอเราไปเบิ่งไปเอ่อบ่รู้ว่าร้านใดขายแหน่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนก็สิตกก็สิไปเบิ่งแบบว่าร้านที่ซื้อประจำอ้าฝนตกแล้วพี่น้องบักทุเรียนเป็นจั่งใดน้อเนาะฝนตกพี่น้องฝนตกอ้าวออกบ้านฝนตกจ้อยพี่น้อง พี่น้องครับขณะนี้ฝนตก <laughs> โอ้ยร้านทุเรียนสิบ่ปิดเบิดติบัดนี้ นี่คือความเรียว อยากกินต้องสิได้กินว่าเอา ปกติก็จะมีอยู่ร้านตรงนี้นะครับ แล้วก็ในตลาดอยู่ข้างปั๊มจะมีประมาณนี้นะครับ โอ้ยเนาะ ออกบ้านกับฝนตกรถ แต่ว่าเดี๋ยวสักพักก็คงสิหยุดมั้งพี่น้อง พี่น้องจอดแล้วนะครับด้วยความที่อยากอีหลี มาถึงแล้วนะครับ คิดว่าร้านนี้ดีที่สุด โลเท่าไหร่โลละร้อยห้าสิบแอม
ทุเรียนไหมจ๊ะ
มีหมอนทองป่ะครับ
นี่ค่ะหมอนกับนี่ไอ้ที่แกนี่หมอนมาเลยค่ะข้างนี้ก็เป็นหมอนแค่นี้เหลืออยู่หกหน่วย
เป็นตาอ่อนเถอะ
บออนรับรองเลยค่ะ ออนเดี๋ยวหัวไหมค่ะเลยทุเรียนทุเรียนอยู่นี่ขายตลอด
โลเท่าไหร่ครับ
ทุเรียนอ่ะหมอนทองโลละร้อยเก้าสิบชะนีโลละร้อยห้าสิบ
อ่า
รับประกันทุกลูกแกะมาไม่ดีไม่ให้เอาไป
แพงอยู่เด้พี่น้องแพงอยู่เด้
เอาเป็นถาดก็ได้ มาถาดไปพี่แกกำลังกรอบนอกนุ่มในหมดเลย
เบิ่งลูกใหญ่ให้หนะครับ
ลูกใหญ่ ลูกใหญ่เอาลูกดูสิ
อยู่นี่โอนได้อยู่แม่นบ่
โอนได้อยู่ค่ะ ใช่ชุด แค่นี้ค่ะ ใช่ปะ คือว่าสองเลย
เบิ่งเบิ่งผู้นี้กันนะ
อันนี้แค่นี้เนี่ย
อ๋อชะนีบ่
อ๋ออันนี้หมอนหมอนหมอนในหนึ่ง
เริ่มวันที่หนึ่งเลย
ใช่
หนึ่ง
อันนี้ก็นวในไอ้หยังคะนวลน้อย
หมอนน้อยเลย
แปด
มีทุกภูนะเนี่ย
น้อย
เก้า
มีทุกภูเมื่อกี้แกงเขาเจ้าเนื้องามๆมีทุกอันเลย
มีจะพูดละน้อยๆหนึ่ง
เออที่สองนะ
ภูสวยด้วย
เออเออเออ
เจ็ดวันพอดี สามวัน
ใส่หน่วยใดที่พี่แนะนำหั่น
อืมอันนี้หายหายไปคู่หนึ่ง
สองวัน แล้วมี ขาดไป สองร้อยสองวัน
แล้วเท่ากับนับวันหนึ่ง
ก็หักไปหนึ่งวัน
เบิ่งเบิ่งอันนี้ก็ได้
สิบห้าแล้วค่ะ
วัน
รวมวันนี้ที่สองนะ มันสิบห้าเมื่อวาน
เขาขอวันก็ให้ไม่ครบ
เมื่อวานนี้ สองโลพอดีค่ะ
ให้ไม่ครบสองวันนะ
สอง
สรุปได้สองลูกนะครับ มีลูกนี้กับลูกนี้พี่น้อง เนี่ยเนื้ออย่างงาม โลละร้อยเก้าสิบพี่น้อง ตลาดว่าปีเลย แซ่บแซ่บ อันนี้ก็งาม ครับ แซ่บอยู่ มีให้เลือกแค่นี้
ฮะ
เอาซ้ำนี่ละ
เปลือกเขียวๆเนื้อเหลืองเหลือง
อืม
แต่เปลือกม้วนๆน่ะไป ไล่สร้างทุกปีแล้วอันตราย
แต่บางปีอันเปลือกบางเนาะ
จ้า
ที่นี่กับเปลือก
ซุ้มน้อยๆนี่เปลือกบางๆเนี่ยซุ้มน้อยๆเอาเพิ่มอีกว่าเดี๋ยวซุ้มน้อยประมาณนี้
เอาก็เสร็จ แต่ซิมอยู่ไหนก็อิ่มแล้วพี่น้อง
เรียกว่าป้อมขายเฉาก๊วย ป้อมเอาบักงอก็บักไฟมาเท
นี่ครับเทคนิคเทคนิคการเลือกทุเรียนนี่เด้อพี่น้อง
ถ้าบักทุเรียนมาจังหน่อยก็เนี่ย
เลือกที่มันเป็นน้อยอุ่มๆมันสิออกมาเนี่ย
ไฟนี่ขายได้
อย่างสีจะเป็นหนึ่งสองสามอย่างนี้จะเป็นหนึ่งสองสาม
บักไฟขายดี โลละหกสิบบาทขายคุณมา
อีตามันถามอยู่มันเมื่อบาทเอาบอกไฟแต่มันถึงว่ามาว่าอะไร
สามหน่วย แท้แดงพี่น้องครับ ได้เป็นที่เรียบร้อยใช้งบไปทั้งหมด หนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โอ้โอ้ โอ้ยขออนุญาตนะครับ อุ้ยพี่น้องขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ทั้งหมด โลละร้อยเก้าสิบทั้งหมดหก หกโล เจ็ดโล เจ็ดสองสิบสี่ถูก เฮ้พี่น้องกลับมาถึงบ้านแล้ว ทั้งหมดสามถุงฮัลโหล ของฝาก
อะไรคะ
<laughs> จมอยากว่าแมนจี
อือ ยังแน่นยังบ่ทันได้เบิ่ง
เป็นยังกันทุเรียน
ทุเรียนใช่ไหม ฝากไปซื้อสิ
เงียน ห้อนเปิด
ขอบใจมากเลย
เปิดกินก่อนอยากเอาเนื้อหวานหวาน หาซุปบิวตี้ เออ อันนี้เสื้อกาแฟเสด็จก็เอาไปใส่ แต่เอ็นใส่ไป ไหนขอชิมแบบ เออเออ
ลงมาเอา หายไปจากนี้
ชิมแบบเต็มเต็มคำจากผู้ก่อน
สามอันนี้เท่าไหร่
ให้ท่าย พันสี่บนโลละร้อยเก้าสิบ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ <laughs> ได้ซิมมังกร
คือกันบ่ได้เป็น
สามหน่วย หน่วย มหนึ่งกับสองโลหน่วยมหนึ่งกับสามโล
ให้เขาเสียให้พร้อม
เออ
โอ้พร้อมพร้อม เป็นจังหวะ
หันพัดลมมาอีก
ล็อกทั้งหมด
เออ ชิมก่อนเด็กๆกัน
ป่าเปล่าเอาค่อยเขาก่อนเปล่ามากกันเลย ป่าท้อง
เนี่ยพี่น้อง แม่มาชิมเบิ่งหวานบ่
จ้า
ปิดประตูก็ได้ ปิดบ่
อันนี้วะ
อืม
อร่อย โอ้ยร้อนจริงๆ
อืม บ่เสียดายเงินครับ ไม่เสียดาย หวาน แซ่บ
ดูดฝุ่นลงมาก็บังหันฮ้อน
กินไหมเอา
โอเค ในตลาดสดกัน
หึ
ในตลาดสดกันสิ
แม่น ปอกก็ดีอย่างดู อันหน่วยหนึ่งว่าแม่นสิอั่นผู้บักหลายผ่าออกแล้ว
บ่มี
มันอ่อนมัน สีมันมันอั่น ซิมเบิ่งแล้วบ่หวานเขาก็บ่ให้เอา เออดีอยู่
อร่อย
เออ
ขอบคุณค่ะ
กินอ่าง
โอ้ยลมพัดโถ มันนั้นเครื่องโซฟา
นั่นแหละ เอาเขามากินครับเดี๋ยว <laughs>
ว่าสิเปิดมันกล้องเขาแล้วสิได้ แชร์เขามาเขาก็
อ๋อ
กินก็ได้ด้วยล่ะ
อืมอืม กินนี่แหละ ถ้ากินกับบิวตี้แมลง อืมกินเอกพูดน้ำพอละกินหลายมัน เดี๋ยวห่อนในพี่น้อง
กินหลายมันสิจ่อย
<laughs> หน่อยหน่อยพอ หวานกำลังดี
พอดีพอดี
<coughs> อืมบ่เละ แบบ อืม ไปดอกพี่น้องกินอ่างซ้ำนี่ล่ะ วันละนิดจิตแจ่มใส เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้เดี๋ยวกินสมใจอยากอะไรบักทุเรียน ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีน้ำเด้อนะครับ
ค่ะ
เฮงๆมันๆพี่น้อง เดี๋ยวจะลงคลิปอะไรต่อไปให้ดูเดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับไปแล้วเด้อ
สวัสดีค่ะ
แง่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 